เข้าใจหมดน้ำมัน
อื
แก๊สขึ้นทุกอย่างขึ้นค่าขนส่งมันต้องขึ้น
ม งามจริงๆงามทุกภูโอ้โหทุกลูกเลยคุณผู้ชมเอ้ย
ค่าขนส่งแพง เราไม่ได้แบกมันนู่นนี่นั่นเราไม่ได้แบกมา
วันนี้สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่องคุณป้าขาเลาะวันนี้มาหาทุเรียนกิน ร้านเจ้อ้อมทุเรียนระยอง ตลาดนัดเรือบินนะคะ นี่เขาแกะไว้แล้วมีสุกนิ่ม สุก นึ่งหวานนิ่มหวาน
กินแบบไหน
สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยแปดสิบ สี่ร้อยยี่สิบสุกพร้อมทาน
ไม่ก็สั่งมา
หามกรอบหวานห้าร้อยหกสิบ หามห้าร้อย
ในกรอบนอกนุ่มในไหมก็ขายลูกนั้น
อ่ามีหลายราคาเลยจ้ะ เดี๋ยวคุณป้าดูก่อนว่าจะเอาแบบนี้หรือว่าจะเอาแบบลูก ก็เดี๋ยวไปดูลีลาแกะทุเรียนอันโคตรเซียนของเจ้อ้อมกัน ก่อนดูคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ ดูเจ้อ้อมปอกทุเรียน ตัวภูนั้นน่ะใหญ่มาก ขอไปดูใกล้ๆ อุ้ย สวยมากเลย
สวยไหม
สวยมากเลย
จุกๆไปเลย
โอ้สุดๆโอ้โห ภูนี้ โอ้ยดูภูนี้ ภูหนึ่งกี่ขีดเนี่ย <laughs> สะใจเลย จะไม่ได้ยินเสียงภาคอ่ะอาจจะเอาเสียงดนตรีใส่ เออ เม็ดรีบ
เนื้อเป็นเนื้อ
ถ้าเป็นเนื้อเม็ดก็รีบ เห็นไลฟ์สดอยู่วันเนี้ย แต่ว่ามาไม่ทัน
ไลฟ์สด เพลงเข้าก็เลยเขาเตือนก็เลยปิด
เออ
เพลงกวนเยอะตลาดนัดทำใจ
เออ
ไม่อยากให้มีขึ้นรบกวนมาขายในห้องนอน
นี่ก็ต้องไปไปปิดเสียงออก
<laughs>
เอาเสียงดนตรีใส่ไป ปิดเสียงเป็นระยะระยะ
ทีแรกว่าจะลูกเดียวก็เปลี่ยนเป็นสอง
อืม
จุกๆไปเลย
จุกๆไปเลย
สวยค่ะพี่สวยค่ะ
สวยคุ้ม
ฮัลโหลครับพี่ ไอ้ที่มันลอยอยู่ในน้ำน่ะเหรอ
จริงๆว่าจะมาพรุ่งนี้แหละ แต่มันอยากทุเรียน
กุ้งกุ้งที่มันฮัลโหลพี่
<laughs> เราจะตัดสินใจออกมาได้
ไอ้ที่กุ้งที่มันเป็นลอยอยู่ในน้ำนั่นใช่ไหม
ขอดูภูนี้หน่อยงามจริงเลย
หอยอ่ะ ถ่ายมาเลย
สุกไปเลยดิสุกไปเลย
อ๋อไม่เพราะว่า
ลูกเล็กลูกใหญ่ก็มี
ตลาดนั้นอ่ะมันไม่ได้ตรงข้ามร้านร้านปลาไงผมก็เลยไม่ได้ซื้อ
พี่ปอกไปเลยนะ
ไม่มีไม่มีตรงนั้นไม่มีเลย แต่มันไปมีตรงตรงนู้นอ่ะโซนนอกๆโซนตรงกลางตรงอาหารที่มันแบบสำเร็จอ่ะ แล้ว แล้วตอนนี้ผมมาตรงนี้แล้ว ไม่แต่ถ้าถ้ามันมีอยู่เอาไหม มันอยู่ข้างข้างร้านปลาทูอ่ะ อืมเหมือนจะมีผมเคยเห็นมันอยู่ข้างร้านปลาทู
วงไม่ไหวแล้ววันนี้ภูใหญ่
อืม
ครับ
ใหญ่มากวันนี้
ค่ะ
ใหญ่สะใจเลย
ครับ
ขอถามหน่อยพี่เดียว
อืม เจ้อ้อม โอ้โห สวยๆ
โอเคเดี๋ยวผมดูให้
สวยมาก
พี่เดียวเหรอ
มาก็เอาตังค์คืนเข้าไปถ้าเขาไม่เอา
อืม กิโลเนี่ยลูกเนี่ย
ห้าโลหกโล
ห้าโลหกโลไซส์ใหญ่เลยวันเนี้ย อืมคุณป้าค่ะรอวันร้อยแปดสิบไม่มากินเนาะ
<laughs>
<laughs> วันร้อยแปดสิบไม่มากินมากินวันสองร้อย
สองร้อยไม่กลัวกลัวแต่จะไม่มีทุเรียนขาย
อืม เนาะ ก็ว่าอยู่
เป็นไงที่อื่นขึ้นบ้างไหม
เออ ขึ้นอยู่นะ
ใช่ไหมที่สวนน่ะไปที่สวนมา
เออ ขึ้นขึ้น
ไปอะไรนะ
ไปจันทร์ไปศรีเมือง
ใช่ใช่ใช่
ไป เขาดิน ตลาดไทยอายาลา
ขึ้นหมด
เออขึ้นหมดทุเรียนมันขยับมันจะหมดมีดแรกไง
รุ่นแรกมันจะหมดรุ่นสองมันตัดไม่ได้มันเป็นทุเรียนขาดช่วง
เออ เออ หรือว่าหนูมีแม่ค้ามาซื้อทุเรียนมาขายก็บ่นว่า ได้กำไรน้อยเจ้อ้อม บอกหน่อยสิสามร้อยจะเห็นกำไรไหมทุเรียนสามร้อยโลอะ
ชิมหน่อย
นะ เจ้อ้อมว่าไหม
อะไรนะสามร้อยโล
สามร้อยโลมันไม่เห็นหรอก
ไม่เห็นไม่เห็น
เออ
เจ๊อ้อมขายเจ๊อ้อมขายวันละตันยังไม่อยากจะพลาดเลย
ลูกค้า ลูก เออ เห็นไหม
<laughs> เห็นขายดีอย่างนี้อย่าคิดว่าได้กำไรเยอะนะ
อืม ของมันซี่ลงทุกวันเอามาใช่ไหม
หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ลูก
ของทุเรียนเอามาเนี่ย ตันหนึ่งผ่านไปสองวันมันก็ไม่ถึงตันแล้วนะทุเรียนอ่ะ มันมันซี่นะคุณผู้ชมนะเข้าใจด้วยนะใช่ไหมเจ้อ้อมเนาะ
พันโลก็หายไปร้อยโลเหลือเก้าร้อยโลวันเดียวนะ
เออ ใช่
โอ้ลูกนี้เปลือกบางมากเลย เกือบสองโล
นี่ได้โลกว่า เออ โอ้สวยมากเลยเนี่ย
น่ากินตรงนี้นะ
เออ น่ากิน
เปลือกไว้ก่อน พักกินน้ำก่อน
เออ พักก่อน
บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ขายของวันสองวันจะเห็นกำไรขายทุเรียนน่ะ
<laughs> ว่า เออ
กำไรมันอยู่กับของ
เออเออ
บางทีเราลงมาตันหนึ่งเนี้ยขายดีจะตาย ของไม่หมดเหลือดิบแค่นี้นี่แหละกำไร
เออ เออ วันหนึ่งก็หายไปอีกเนาะ
ใช่ไม่ใช่ว่าเราขายดีแล้วจะเออน้ำหนักก็หายก็มันก็บวกต้นทุนเพิ่มอีก
น้ำหนักมันหายนะ เออ ของมันซี เออ แล้วเราถ้าเลือกเราของดีมาขาย
ลูกหนึ่งน่ะลูกหนึ่งต้องมีโลหนึ่งต้องมีหนึ่งขีดนะวันหนึ่งหายไป
อืมอืม
เขียนขั้วไว้เลยวันนี้ห้าโลพรุ่งนี้มาชั่งได้สี่โลครึ่ง
อืม อืม
แล้วกี่ลูกล่ะวันหนึ่งอ่ะ
อืม
ตันหนึ่งอ่ะ วันวันนี้ชั่งมาตันหนึ่งวันหลังเหลือเก้าร้อยวันหลังไปอีกก็ลดอีกนะ
ใช่ ของมันสุกมันซีมันเบา สังเกตว่าทุเรียนถ้ามันสุกมันจะเบาเลยเนาะ สุกกระดิบแบบ
บางคนบอกโอ้ยซื้อมาถูกๆซื้อมาถูกๆแล้วมาบวก
อืม
ค่าน้ำหนักหายนู่นนี่นั่นอีกต้องลองไม่ลองไม่รู้
อืมอืม ไม่ลองไม่รู้ ขายทุเรียนต้องใจนักเลงเนาะ
ถูก
ต้องกล้าลงทุนนะพูด
ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ใช่ใจนักเลง
เออ <laughs> ไม่ไม่เหมือนต้องใจกล้าไงแบบต้องกล้าได้กล้าเสียแหละ แต่พูดถึงอ่ะ แล้วอย่างหนึ่งเอาของดีๆมาขายอ่ะเจ้าอ้อมนะใช่ไหมลูกค้าใหญ่แค่ไหนที่ไหนโอ้สวยมาก ที่ที่ไหนก็มาซื้อเนาะอืม ของมันดีอร่อย นี่คุณป้าอยู่บางปะกงนะยังอุตส่าห์ขับรถมาซื้อทุเรียนเจ้าอ้อมกินถึง อะไรนะ
ค้าก็มาทั่วสารทิศค่ะ
ตรงนี้อะไรนะบางบางบ่อบางทีบางทีเนาะ
โอ้ยวันนี้ค่าส่งมันพระรามสองเท่าไหร่นะหกร้อยเขาก็สั่งนะ
อืม เห็นไหม
อุตส่าห์บอกลูกค้าแล้วบอกว่าค่าส่งประมาณหกร้อยเลยนะพี่
อืม
พระรามสองนู่นน่ะบางกะดีบางอะไรไปนู่นน่ะเลยพระรามสองไปอีกเขาเช็คน่ะ
เออ จะถึงสมุทรไอ้ไอ้นู่นละ
เขาเช็คมันหกร้อยสองบาทลูกค้าก็สั่ง
เออเออเออ
เพราะว่าเท่าไหร่ก็เอา
ไม่อ้อมเจ้าอ้อมถามว่าคุณป้าถ่ายทุเรียนเยอะๆดูทุเรียนเป็นเปล่า บอกว่าไม่เป็นหรอก แต่ก็พอจะดูได้แหละ อันไหน อันไหนอะไรอ่ะ ภูจะดีภูจะไม่ดีอย่างเงี้ย อันเนี้ยสวย
ใช่ไหมเป็นปี
เออ เปลือกบางด้วย
อันนี้สุกแล้ว อันนี้สำหรับคนกินสุกพอดี
อืมสุกไหม เออกิโลอ่ะเจ้อม
แต่ส่วนมากเขาจะเอากรอบนอกนุ่มใน
นะใช่มากใช่ไหมสาวๆเขาชอบกรอบนอกนุ่มในไอเราแก่แล้วก็ชอบฉ่ำๆหวานหวานฉ่ำๆวันนี้ก็กินไอ้นี่ไปแล้วนะแต่ไม่ถึงใจ กินพวงมณีไปสองลูกนะไม่เหมือนหมอนทอง
พวกมันนี่มันก็มันก็ได้ความหวานได้ความหวานมันได้เนื้อน้อย
เออความหวานกับความครีมครีมอะไรเงี้ย
จ้ะ ไม่ลองก็ไม่รู้อะเนาะ
อืม กินได้ แต่ไม่หายอยาก ไม่เหมือนหมอนทอง เรากิน
อันนี้สวย
เรากินหมอนทองก็สะใจ
อันนี้สวยไม่นิ่มมากไม่แข็งมาก
โอ้โห สวยจ้ะ สีสวยมากเลยทุเรียนเจ้อ้อมคุณผู้ชมจ๋า เออ สวยทุกลูก นี่คุณป้ามาสาม
สวยทุกลูกใหญ่เห็นไหมนู่นน่ะห้าโลแปด
หกโล ห้าโลแปด
ห้าโลแปดห้าโลเก้า
ห้าโลเก้า
ช่วงนี้มันขาดรุ่นถ้าเล็กก็เล็กจิ๋วเป็นดอกไปเลย
เออ
ถ้าใหญ่ก็ประมาณนี้ไปเลย
เออ เออ ห้าโลเก้าลูกนี้
ห้าโลเก้าเราก็เอากลับมาเลย โอนได้บอกลูกค้าหน่อย จดได้โอนได้ครับ
เหมือนเหลาเทียนเลยเนาะจอมเนาะ
<laughs> เราเยอะไม่ได้แต่โดนเนื้อเขาต้องค่อยๆเหลา
อืม จริงเลยอ่ะปั๊บปั๊บเหมือนกับเหลาเทียนเลยอ่ะ ให้เราปอกลูกสักกิโลนึงโอ้โหสองชั่วโมงกว่าจะได้กิน เหงื่อแตกเหงื่อไหลอ่ะ
เท่าไหร่นะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยจ้า
น่าจบ ไปหนึ่งลูกหนึ่งเคส ภายในสองนาที
สองนาทีชิวๆบอกแบบชิวๆไม่ต้องไปเก่งมากเดี๋ยวมันเหนื่อย
อืม บอกทุเรียนเหมือนเหลาเทียนคิดดูดิ